ครับสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่นายไข่หนุ่ย Channel นะครับผมโอเคครับวันนี้มาเจอกันในเกม StarRail กันอีกเช่นเคยนะครับผม Honkai Star Rail นะหลายวันแล้วนะครับผมตอนนี้ที่เล่นกันมานะฮะประมาณอาทิตย์นึงแล้วเนาะหลายๆคนก็น่าจะใกล้เลเวล40 กันแล้วนะครับผมเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยกันดีกว่านะครับผมว่าก่อนที่เราเลเวล40 เนี่ยมีสิ่งไหนบ้างที่เราไม่ควรทำแล้วก็ควรทำนะครับผมถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยครับผมสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการเติมเกม Honkai Star Rail หรือว่าเกมอื่นๆในราคาถูกนะครับผมขอแนะนำร้าน OverTopup เลยนะครับร้านนี้เนี่ยถูกสะดวกปลอดภัยแน่นอน 100% เลยนะฮะผมใช้บริการมาอย่างยาวนานเลยนะครับยังไงก็ฝากร้านไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับอย่างแรกก่อนเลยนะครับผมเดี๋ยวผมเปิดประเด็นด้วยตรงนี้เลยดีกว่านะครับอย่างแรกเลยเนี่ย relic นะครับ relic ของเกมนะครับผมจริงๆถ้าถามผมนะครับผมไม่เคยฟาร์มตั้งแต่แรกเลยไม่ควรจะมาฟาร์มด้วยนะครับก่อนเลเวล40ค่อยฟาร์มหลังเลเวล40เพราะอะไรเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับผม relic ถ้าก่อนเลเวล40เนี่ยมันจะไม่มีโอกาส drop ของทองเลยนะครับผมแต่ว่าหลังจากเลเวล40ที่เราปลดโลก3ได้เนี่ยมันจะมีโอกาสที่ drop ของทองนะครับตรงนี้ก็จะค่อนข้างคุ้มค่ามากกว่าเยอะนะฮะตรงนี้ถามว่าจำเป็นขนาดไหนที่ต้องฟาร์มขนาดนั้นไหมถ้าไม่ฟาร์มเนี่ยผ่านคอนเทนต์ได้ไหมบอกเลยว่าผ่านได้ครับเพราะผมเล่นมาแล้วก็ผ่านโลก6ได้ปกติฮะไม่ได้มีแบบว่านัยยะสำคัญอะไรเลยนะครับเพราะว่าของแจกมันก็เยอะอยู่แล้วนะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะของแจกเกมนี้ค่อนข้างเยอะนะครับที่เป็นทั้ง relic นะฮะเนี่ยเห็นไหม relic มาจากการทำ quest ก็แจกทำ quest รองก็แจกเปิดกล่องก็แจกคือมันมีหลายส่วนมากครับที่ได้ relic มาสีม่วงนะเนี่ยเห็นไหมเปลี่ยนสีม่วงครบเซตไปแล้วนะครับตอนนี้ก็ไม่จำเป็นต้องฟาร์มเลยนะฮะไม่ต้องรีบนะครับไม่ต้องรีบค่อยฟาร์มอีกทีนึงตอนเลเวล40นะครับอย่างแรกเลยนะฮะตรงนี้จำเป็นนะ ถ้าเอาความคุ้มค่าเนี่ยจำเป็นมากๆแต่ใครที่ไม่ซีเรียสนะครับเอ้ยพี่แล้วถ้าผมฟาร์มก่อนได้ไหมเนี่ยได้ครับผมแล้วแต่เลยแต่อันนี้ผมพูดในกรณีที่อยากคุ้มค่าที่สุดอยากเสียทรัพยากรไปกับสิ่งที่คุ้มค่าที่สุดเนี่ยค่อยฟาร์มตอน40นะครับแล้วก็มันจะมีพวก dungeon อย่างอื่นครับอย่างเช่นดัน EXP ดัน EXP เช่นเดียวกันครับผมดัน EXP Trace หรือว่าวัสดุเลื่อนขั้นหรือว่าจะเป็นพวกอย่างอื่นนะครับผมเนี่ยพวกนี้เนี่ยมันจะของดีขึ้นตามลำดับตามเลเวลโลกของเราถ้าเราฟาร์มจริงๆถามว่าผิดไหมฟาร์มตั้งแรกอันนี้ไม่ผิดนะแต่ว่าพยายามอัพแค่4ตัวก่อนก็ได้นะครับอัพแค่4ตัวก่อนนะฮะ4ตัวหลักหรือว่า5ตัวประมาณ6ตัวนะครับผม2ตัวเป็น sup ที่ fix ไว้แล้วก็อีก3จะเป็นธาตุที่ monster แพ้ทางประมาณสัก6ตัวนะครับผมหลังจาก6ตัวนั้นตันแล้วเนี่ยเพื่อนๆยังไม่ต้องรีบฟาร์มก็ได้เดี๋ยวรอปลดเลเวลโลกเนี่ยมันก็จะมีโอกาสได้สีม่วงอีกเห็นไหมได้ของที่เยอะกว่าเดิมมันคุ้มค่ามากกว่าเดิมครับตรงนี้ก็ยังไม่ต้องรีบฟาร์มนะเช่นเดียวกันครับ trace ก็เหมือนกันครับผมเหมือนกันเลยมันปลดตามเลเวลโลกนะฮะวัสดุเหมือนกันครับผมพวกนี้เหมือนกันนะครับแล้วก็อย่างหนึ่งคือบอสรายสัปดาห์ครับบอสรายสัปดาห์อยู่ตรงไหนนี่อยู่ตรงนี้เลยครับ Echo of War Echo of War เนี่ยปกติมันจะมีใน quest เป็นรายสัปดาห์อยู่แล้วใช่ไหมที่ให้เราไปลงดันนะครับตรงนี้จะ reset ทุกๆสัปดาห์ลงได้สัปดาห์ละแค่3ครั้งเท่านั้นครับผมตรงนี้ก็ไม่ต้องรีบฟาร์มเพราะว่า หลังจากปลดเลเวลโลกเนี่ยของก็จะดีขึ้นเช่นกันครับผมแต่ใครที่ฟาร์มไปแล้วไม่เป็นไรครับผมพยายาม week นี้นะ week นี้เนี่ยภายในอาทิตย์หรือว่าใครที่มาดูคลิปย้อนหลังเนี่ยคือก่อนวันอาทิตย์นะครับเรามาดูก่อนประมาณตัวเองก่อนว่าเราจะเลเวลปลดเลเวลโลกทันไหมถ้าปลดคิดว่าปลดไม่ทันแล้วเนี่ยวันอาทิตย์ก็ฟาร์มได้เลยครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าคิดว่าปลดทันก็พยายามไปรีพวก stamina รีอย่างอื่นนะครับผมที่ทำให้ตัวเองเนี่ยสามารถเลเวลแบบ up โลกได้นะครับผมก็ของก็จะดีขึ้นด้วยอ้อแล้วก็เกมนี้เนี่ยจะรีวันนะครับผมจะรีวันตอนตี 3นะครับตี 3นะใครไม่ทันจริงๆเนี่ยวันอาทิตย์ก่อนตี 3ต้องมาลงนะครับตรงนี้นะแต่แนะนำให้ลงวันอาทิตย์ทีเดียวเพราะเราจะได้ประมาณถูกนะครับว่าเราจะเลเวลทันเลเวลโลกหรือเปล่านะครับประมาณนั้นนะอ่ะมาถัดไปดีกว่านะครับเรื่องถัดไปเนี่ยจะเป็นเรื่องตัวขวด stamina ครับแต่จริงๆอ่ะผมใช้ไปแล้วอันเนี้ยจริงเป็นวิธีที่ผิดแต่ว่าผมไม่ไหวแล้ว เลเวลมันช้าเกินไปนะครับผมควรจะเก็บขวด stamina ไว้นะครับผมตั้งแต่แรกเลยนะถ้าจะรีขาด stamina จริงๆเนี่ยใช้เพชรนะครับวันละสัก3ครั้งพอสวยครั้งแรกเนี่ย50ครับผมใครไม่ไหวเนี่ยวันละ50ครับพอสวยนะครับครั้งแรก50ครั้งที่2 75นะครับผมครั้งที่3เนี่ย75เหมือนกันครั้งที่4น่าจะ100แล้วนะครับผมประมาณนั้นนะที่เคยรีมานะครับเนี่ยเห็นไหมครั้งแรกมันก็จะ50แล้วก็ค่อยเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับยังไม่ต้องใช้ขวด stamina นะเพราะว่าขวดนี้เราจะเก็บไว้ฟาร์มตอนที่เราปลด40แล้วพวกดัน relic หรือว่าดันอื่นๆนะครับผมที่เราอยากได้นะค่อยใช้ขวดในตอนนั้นก็ยังไม่สายนะครับในช่วงแรกเนี่ยไม่คุ้มนะครับผมยังไม่ต้องใช้ขวด stamina ขวดนี้หาได้จากไหนบ้างปกติเวลาเราเล่น quest ปกติแล้วเนี่ยมันก็จะมีแจกอยู่แล้วนะครับตรงนี้เนี่ยจะได้มาเรื่อยๆอยู่แล้วบางคนน่าจะเก็บได้30ขวดแล้วมั้งแต่สุดท้ายอ่ะอยู่ที่เราอยู่ดีนะครับว่าเราจะเกลือหรือไม่เกลือนะครับผมเหมือนที่เพื่อนๆบอกแหละใครจะไปรู้สุดท้ายแล้วเนี่ยอาจจะกลายเป็นอาหารนะครับผมอาหารของ relic ก็ได้ครับผม <laughs> มีเยอะก็ใช่ว่าจะออกของดีนะครับเกมนี้น่าจะฟาร์มกันยาวๆเหมือนกันนะ relic ถ้าเทียบกันแล้วก็เป็นเหมือนแบบเป็นเหมือน artifact ใน Genshin นะครับผม relic เกมนี้นะเหมือน artifact ใน Genshin ก็แต่ละชิ้นก็จะมีแบบ option ที่แตกต่างกันไปส่วนหัวกับส่วนมือเนี่ยก็จะ fix หัวเป็น HP มือเป็น Attack อันนี้ก็จะสุ่มนะครับผมจะสุ่ม ชิ้นลำตัวกับรองเท้าก็จะสุ่มอันนี้ก็สุ่มนะครับประมาณนั้นนะตรงนี้ก็จำเป็นฟาร์มกันยาวๆครับเกมนี้เล่นอีกยาวนะฮะสายฟรีเนี่ยไม่ต้องใช้ตัวนี้นะ ไม่ต้องใช้ตัว7นี้ก็ได้นะครับเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็รี stamina ได้ทุกวันอยู่ดีถูกไหมอันนี้สำหรับคนที่รีบนะสำหรับคนที่รีบเนี่ยรีวันละครั้ง2ครั้งไม่เสียหายครับรีไปเลยผมเนี่ยก็รีบนะช่วงนี้ผมรีบนะครับผมก็เลยรีนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นสายฟรีเนี่ยไม่ต้องรีครับเก็บเพชรไว้เปิดตัวมันจะคุ้มค่าสุดนะฮะเพราะว่าเปิดตัวเกมนี้อ่ะมันการันตีอ่ะมันเหมือน Genshin อ่ะนึกออกไหมตู้นี้อ่ะมันก็การันตีแค่แบบ70กว่า roll อ่ะมัน soft pity มันก็สูงแล้วใช่ปะล่ะ70กว่า roll ก็น่าจะได้กันแล้วนะครับปกติอ่ะผมเปิดมา2ตู้เนี่ย70กว่า roll ได้หมดเลยนะแล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่าสายฟรีไปใช้กับการรี stamina เนี่ยคุณก็มีโอกาสแบบถึง300 roll ได้ช้ากว่าคนอื่นอีกถูกไหมตอนนี้ผมเปิดไป84ไม่แน่ใจสายฟรีเปิดไปเท่าไหร่แล้วอ่ะเป็นร้อยแล้วปะเนี่ยน่าจะเปิดไปเยอะกว่าผมแล้วอ่ะไอตัวพวกนี้อ่ะผมโอเคหมดเลยนะตอนนี้ผมอ่ะดองเพชรไว้เว้ยดองเพชรไว้ตอนนี้เซเล่ผมมีแล้วเดี๋ยวดองเพชรไว้รอตัว จิงหยวนจิงหยวนนะครับถ้าจิงหยวนดูด rate นี่ผมโอเคนะแล้วก็ได้สักตัวหนึ่งมาผมโอเคมาก